สวัสดีครับ วันนี้พามาชม แปลงหญ้าเนเปียแคระนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการหญ้าที่ให้ผลผลิตเยอะ รอบตัดได้บ่อยตัดซ้ำได้บ่อยนะครับ ปลูกครั้งแรก สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน สามารถตัดได้นะครับ หลังจากนั้นนับไปอีก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วัน ตัดซ้ำได้อีกนะครับตัดซ้ำได้เรื่อยๆนะครับ เป็นหญ้าที่ทนแล้ง ทนน้ำได้ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ระดับโปรตีนจะอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด นะครับสำหรับหญ้าเนเปียแคระ นี่คือขนาดของความสูงอยู่ในราวๆประมาณหนึ่งเมตร หลังตัดนะครับเป็นหญ้าหลังตัดประมาณหนึ่งเดือนนะครับ หลังจากเราตัดแล้วหนึ่งเดือนเราก็ ปล่อยไว้ให้สูงประมาณหนึ่งเมตร หนึ่งเดือนจะสูงขนาดนี้นะครับ เป็นหญ้าที่สามารถตัดสดให้วัวให้สัตว์เลี้ยงได้กินได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องบดหรือสับนะครับ ระยะประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนกินตัดสดกินได้เลย นะครับวิธีการปลูกนะครับ ยกล่อง ใช้ท่อนพัน สองถึงสาม ท่อนต่อหนึ่งหลุม ระยะปลูก เจ็ดสิบคูณเจ็ดสิบ ในระยะหนึ่งเดือนแรกนะครับ ไม่ควรให้ดินแห้งเน้นความชุ่มชื้นของดินเป็นหลัก ปลูกแล้ว สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันสามารถตัดให้กินได้ หลังจากนั้นตัดซ้ำได้อีกทุก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วัน สามารถ ปล่อยให้ หญ้า สูงหรือ เตี้ยแล้วแต่ขนาดที่เราต้องการนะครับแต่ระยะ ที่เหมาะสำหรับตัดให้กินก็คืออยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันหลังตัดนะครับ ท่อนพันธุ์เรามีจำหน่ายนะครับท่อนละหนึ่งบาทไม่รวมค่าส่งนะครับ กล่องละสามร้อยท่อนสี่ร้อยห้าสิบบาทนี่คือราคารวมส่ง กล่องละห้าร้อยท่อน ห้าร้อยท่อนจะได้หญ้าอยู่สองกล่องนะครับ ห้าร้อยท่อนเจ็ดร้อยบาทราคารวมส่งเก็บเงินปลายทาง หนึ่งพัน ท่อน หนึ่งพันสี่ร้อย บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทาง สองพัน ท่อน สองพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทาง สามพัน ท่อน สี่พัน บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับหญ้าสวยนะครับขนาดใบไม่ใช่ขนาดเล็กนะครับสำหรับหญ้า ประมาณหนึ่งเดือนนะครับหลังตัด น้องๆกับใบอ้อยนะครับ เมื่อเทียบกับหญ้า เนเปียปากช่องหนึ่งฝั่งนู้นนะครับ นี่คือเนเปียแคระ ส่วนนู่นที่เห็นคือ เนเปียปากช่องหนึ่งนะครับเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าเนเปียแคระเป็นยังไง เนเปียปากช่องเป็นยังไงนี่คือเนเปียแคระครับ ลำต้น ลำต้นจะอวบกรอบนะครับ ยังไม่แข็งนะครับ เพราะในระยะ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ตัดสดกินได้เลย นะครับ ท่อนพันธุ์ของเรามีเยอะนะครับช่วงนี้ หน้าฝนจะเป็น ช่วงที่หญ้าจะเดินเติบโตได้ดีนะครับ หลังตัดนี่ไม่ต้องให้น้ำก็ได้นะครับเพียงแค่ให้น้ำหมอก และมีความชุ่มชื้นสักนิดนึงหญ้าก็จะเติบโตได้ดีนะครับ ใบใหญ่นะครับเป็นกอเป็นพุ่มเหมือนตะไคร้นะครับเนเปียแคะอีกหญ้าชนิดหนึ่งที่ ที่ภูมิใจนำเสนอและอยากแนะนำให้ ปลูกกันนะครับนอกจากหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ นี่คือหญ้าหวานอิสราเอลหลังตัดนะครับประมาณหนึ่งเดือน แต่นี่คือเนเปียแคะหลังตัดประมาณหนึ่งเดือนเปรียบเทียบกันนะครับ รอบการตัดและระยะเวลาในการเจริญเติบโต เนเปียแคะจะ ไปได้ดีกว่า ก็คือโตเร็วกว่าตัดซ้ำได้บ่อยกว่า อ่านี่คือเนเปียแคะนะครับขนาดหนึ่งเดือนหลังตัดนะครับจะสูงแค่นี้แต่เนเปียแคะสูดูแล้วครับสูงมาก ไม่สูงมากนะครับแต่ว่าเปรียบเทียบกับ หญ้าหวานแล้ว เนเปียแคะจะได้ผลผลิตที่มากกว่านะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการเน้นผลผลิตแนะนำได้เลยนะครับเนเปียแคะครับ เรามาดู ลำต้น ของเนเปียแคะ กันใหม่นะครับ ดูใกล้ๆนะครับนี่คือขนาดลำต้นของเนเปียแคะนะครับ ลำต้นนะครับกรอบนะครับ กรอบอวบน้ำไม่แข็งนะครับ ถ้าให้วัวกัดกิน สบายครับผม ไม่ต้องบดต้องสับนะครับ ใบเยอะนะครับเป็นหญ้าที่ให้ใบเยอะ สนใจโทรสอบถามหรือสั่งซื้อได้ที่ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า สอง สอง ห้า หนึ่ง สี่ จะโทรหรือไลน์เข้ามาได้นะครับศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า สอง สอง ห้า หนึ่ง สี่ ขอบคุณครับ